สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ BKK RevZone ที่ที่เราพูดถึงรถยนต์ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของประสบการณ์ความรู้สึกและความสามารถที่แท้จริง และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหลายประเทศ รวมถึงไทยด้วยรถคันนี้คือ Mitsubishi L สองร้อย หรือที่เราคุ้นชื่อกันดีว่า Triton ในบ้านเรา Mitsubishi L สองร้อย เป็นรถกระบะที่อยู่ในตลาดมาอย่างยาวนาน เปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา L สองร้อย ได้รับการพัฒนาเรื่อยมาจนกลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าเชื่อถือ แข็งแกร่งและใช้งานได้หลากหลายที่สุดในตลาดโลก ไม่ว่าจะใช้ในงานเกษตรงานบรรทุกเดินทางในเมือง หรือแม้แต่ลุยออฟโรด L สองร้อย ก็เอาอยู่ ในรุ่นล่าสุด Mitsubishi L สองร้อย มาในรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งเส้นสายตัวถังชัดเจนไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ดูเฉียบคมดูมีความทันสมัยแต่ก็ยังแฝงความบึกบึน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด L สองร้อย ไม่ได้เป็นแค่รถเพื่อการใช้งานหนักอีกต่อไป แต่มันคือรถที่ให้ความสบายได้อย่างจริงจัง แผงคอนโซลดูเรียบง่ายแต่หรูขึ้น มีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ดถึงแปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งรองรับสรีระดี และยังมีระบบแอร์แบบอัตโนมัติช่อง ยู เอส บี และระบบความบันเทิงพร้อมสำหรับการเดินทางไกล ใต้ฝากระโปรง Mitsubishi L สองร้อย มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร MIVEC Turbo ให้พละกำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการบรรทุกหรือการขับขึ้นเขาได้อย่างมั่นใจ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่ให้คุณเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ระบบช่วงล่างของ L สองร้อย ก็ถือว่าโดดเด่นช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ ด้านหลังแบบแหนบซ้อนซึ่งออกแบบให้รองรับทั้งการบรรทุกหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวันได้ดี ไม่กระด้างจนเกินไปเมื่อต้องขับบนถนนหลวง ด้านความปลอดภัย Mitsubishi L สองร้อย ก็ให้มาแบบจัดเต็มทั้งระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว เอ เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน เอฟ ซี ดับเบิลยู บวก เอ อี บี บางรุ่นย่อยยังมี Blind Spot Warning และ Rear Cross Traffic Alert ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นในทุกสภาพจราจร สิ่งที่ทำให้ L สองร้อย แตกต่างจากคู่แข่งก็คือความสมดุลระหว่าง รถกระบะที่ทำงานหนักได้ และรถที่ขับสบายในชีวิตประจำวัน นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ แต่ Mitsubishi ทำได้ดีในจุดนี้เพราะคุณสามารถขับ L สองร้อย ไปทำงานไปเที่ยวหรือพาครอบครัวไปต่างจังหวัดได้ในคันเดียวกัน อีกหนึ่งจุดแข็งของ L สองร้อย คือค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงชิ้นส่วนอะไหล่หาได้ง่าย และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งเหมาะมากกับผู้ใช้ในเมืองหรือแม้แต่ผู้ประกอบการในต่างจังหวัด แม้ในตลาดจะมีคู่แข่งเยอะแต่ L สองร้อย ก็ยังครองใจผู้ใช้งานจำนวนมากเพราะมันคือรถที่ได้มากกว่าที่เห็น เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความแข็งแรง ความสบายและความคุ้มค่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานในภาคสนาม ผู้ประกอบการหรือคนที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน Mitsubishi L สองร้อย ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณกำลังคิดว่าจะเลือกรถกระบะ